ตอนที่เขาเรียนน่ะเขามีแบบว่าถ้าเกิดเรามีอารมณ์ทางเพศบอแก้ยังไงต้องไปเตะฟุตบอลคุณภาพเขาจะไปเตะฟุตบอล
เตะฟุตบอลก็อาบน้ำ
เจ้า เจ้าไปเตะฟุตบอล
ไปแล้ว
กลับบ้านหอดเงี้ยนจัง ปาด สี่คูณร้อย
ปอดแลน
ปาด สี่คูณร้อยวะ
ว้ายว้า ว้า ตกใจบ่เคยเห็นมันคือมีเขาเอามันคือหน้างูแท้ถือสวมเขาพร้อม
มึงหนามันเฮ้ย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 
เฮ้ยลูกงัวลูกงัวลูกงัวสวยสิเอาอีนี่ล่ะมันสีขาวคือสวยน่ะอีนี่มันสีขาวคือสวย สวยต้องงามผู้เดียวในบ้านแล้ว
มานี่ลูกมานี่มานี่ มึงอย่าสิเก่งไหล
มันตัวสีขาวก็สวยน่ะสวยต้องเป็นตัวที่งามที่สุดในหมู่บ้านให้มาสีขาวก็สวยบ่ได้ดอกบ่ยอมบ่สวยบ่
เอาสากสากลูกถือลูกกูดีๆว้ายว้ายไก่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  ไก่ไก่ บาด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 มาไงมาเฮ้ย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  มาแล้วมาแล้วอีกหน่อยมาแล้วไปเขาเจ้าไปวิ่งเจ้าไปวิ่ง ใช่ครับ
มันมันติดสัตว์ครับ
บาดบาด ตอน ตอนที่เขาตอนที่เขาเรียนน่ะเขามีแบบว่าถ้าเกิดเรามีอารมณ์ทางเพศบอแก้ยังไงต้องไปเตะฟุตบอลคุณภาพเขาจะไปเตะฟุตบอล
เตะฟุตบอลก็อาบน้ำ
เจ้าไปเตะฟุตบอลกันลูกเจ้าไปเตะฟุตบอลไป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  วิ่งมาวิ่งมาเฮ้ย เจ้า เจ้าไปเตะฟุตบอล
ไปเตะฟุตบอลกัน
ไปเตะฟุตบอลกัน
อุ้มอุ้มอุ้มไปเตะฟุตบอลก็ได้เดี๋ยวมันมีแห้งแลน เอออุ้มไปเตะฟุตบอล
เจ้าไปเตะฟุตบอล ไปไป
กลับบ้านไปค่อยหายมีอารมณ์
โบเนี่ยเดี๋ยวบาน เขาพาเขาพามันมาเจอทุ่งนาเสร็จปุ๊บอาจจะคิดว่าอ๋อเนี่ยทุ่งนาที่ฉันเคยเจอ
เออ
พอมันเจอทุ่งนามันก็สีเรื่องมีเขาสวยมันก็สีเศร้า
มันเงียบแล้วเห็นว่ามันเริ่มเหรอ
ใช่
โอ้ นี่ไงโอ้นั่นวัว
วัว
โอ้วัวโอ้ย
ลูกวัว
บ่เอาเด้อบ่เอาเด้อ
วัวอยู่นี่วัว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  วัวอยู่นี่วัววัว วัว มันบ่ไปนะ
นี่เห็นไหมวัวเนี่ยเนี่ยวัว
อุ้ยเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวหลักขา ไปทุ่งนาทุ่งนา
เที่ยวเหรอครับ
ทุ่งนาทุ่งนาไป
<laughs> วนกลับวนกลับ
มันบ่ไป
บ่ไหวบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
มึงเด้อ สิปล่อย
โอ้เมื่อย เฮ้ยบอ
มันแล่นจากบ้านอยู่แล้ว
เห็นบ่น่ะเพื่อนมันมาแล้วนะ
ถ้าเป็นเขา
ไปแล้ว
กลับบ้านหอดเงี้ยนจัง ปาด สี่คูณร้อย
ปอดแลน
ปาด สี่คูณร้อยวะฮอดบ้านเนาะ
คนบ้านล่ะ
ในเมื่อเขาเอาบักเขาเจ้าออกมาได้เขาสงสารอีสวยเอาอีสวยออกแทน
สวยบ่ได้เรียนหลายมื้อ
ใช่เอาสวยเราสากไปแทนไปสวยสวยมันดูมีความสุขมากเลย ตอนนี้สวยมันดูมีความสุขเบื้องหน้ามัน
โอ๊ยได้ออกจากบ้านนี้จากผัวจากเธอรู้สึกสบายใจ
เฮ้ยอีน้อย
มาแม่พี่สวยมาแม่ตามเขาสากมาเลยตอนนี้เลยไปสิพาไปเลยงัว
บาดบาด เจ้าของต้องอุ้มเขาสากไปพร้อมเพราะว่ามันมีงัวอยู่ข้างหน้า อุ้มสากไปพร้อม
โอ้ยสบายใจแล้วออกจากบ้านเขาเจ้าได้แล้วได้สวยนี่นะสวยไม่อยากกลับบ้านเลยแม่เก่งสวยรำคาญเฮ้ย ให้เฮาสวยใส่เอาจากป่าเท่าให้เฮาเสียงก็จังตัวผู้เลยล่ะสวยก็อยากเห็นตัวผู้ตัวใหม่ ว้ายว้า ว้า ว้า ตกใจบ่เคยเห็นมันคือมีเขาเอามันคือหน้างูแต่ถือสวมเขาพร้อม
เบื้องหน้ามันเว้ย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  อะไร สวยไม่เคยเจอวัวเหรอลูก สวยไม่เคยเจอวัวเหรอ หนูไม่เคยเจอวัวเหรอลูก วัว ก็วัวไง วัววัว ก็วัวไงลูก ปะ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  วัวไงเขาสวยหนูไม่เคยเจอเหรอ วัว สวย ปะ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 โอ้ย มันหยาดมันหยาด มานี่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  งัวไม่เคยเห็นบ่
สวยบ่เคยเห็นงัวน่ะสวยเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์น่ะสวยบ่เคยได้ออกมาพองัวจักเทื่อตั้งชีวิตบ่เคยไล่มันเลย เฮ้ยลูกงัวลูกงัวลูกงัวสวยสิเอาอีนี่ล่ะมันสีขาวคือสวยน่ะอีนี่มันสีขาวคือสวย สวยต้องงามผู้เดียวในบ้านแล้ว
มานี่มานี่มานี่เอามาเขาซอยเขาซอยถือซอยถือเจ้าของเบอร์ยี่สากคนนี้มานี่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  น้ำบักจับมึงเข้าไปเฮ็ดหยังว้า
โอ้ยเหม็นน้ำบักบาด
มานี่มานี่ลูกมานี่มานี่ มึงอย่าสิเก่งไหล ปะปะปะ
โอ้ย มันตัวสีขาวก็สวยน่ะสวยต้องเป็นตัวที่งามที่สุดในหมู่บ้านให้มาสีขาวก็สวยบ่ได้ดอกบ่ยอม
ปะลูก ปะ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 
มันตัวใหญ่ซื่อๆเด้อสวยเลยบ่กล้า
ปะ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  ปะปะปะ ไปทุ่งนาไปทุ่งนาว้าสวยมาก เอาสากสากลูกถือลูกกูดีๆถือลูกกูดีๆถือลูกกูดีๆสวยสวยมานี่สวยมานี่เออไปสวยไปวิ่งกันดีกว่าเฮ้ยสวยไก่ไก่ว้ายไก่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  ไก่ไก่ ไก่ ไก่เบิร์นสาก บาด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 มาไงมาเฮ้ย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  เฮ้ยบาดบาดเอามันออกมาบาดเอามันออกมาเร็วเร็ว เร็วเร็ว ขาไป
กุลีกุลีกุลี
เอามันออกมาหมาน่ะ อีสวยนี่บ่เคยออกจากบ้านบ่กับมันเออมันกับบ่เคยออกจากบ้านเนาะ โอ้ยทั้งไก่ทั้งหมาตัวใหญ่ลูกเมื่อกี้ ทำไมทำแบบนี้ ปล่อยมันแล่ลงทวงผุน ขิงว่า ว้ายอีสวย มึงตีแลนไปบ้องโกเป็นหยัง สวยมานี่
โอ้ย สวยกับบ่ค่อยได้ออกมาข้างนอกแล้วทุ่งนาที่คิดถึงคิดถึงจังไหนสวยบ่ค่อยออกมาโอ้ยขี่ใส่จักหน่อยเลยนะปลาขี่สวยอ้ายอืดโอ้ยขี่แข็งแล้วเลยละใกล้แล้วโอ้ย โล่งดากสบายพุ่ง เอียขี้ ขี้
ไปไปลูกสักมานี่สักมานี่สักมานี่ สัก เออ โอ้ยขี้ อีกระสักสักขี้อย่าไปดมขี้สวยออกมาดีขี้โอ้ย เออวุ่นวายเลยนี่นะบ้าน มันวุ่นวายแห้ง สวยอีสวยไม่ติดตีแล้วนะพ่อพระบุญ
เห็นผู้ชายเห็นผู้ชาย
ผู้ชายปะ
ว้ายผู้ชายเสียวผู้ชายว้ายผู้ชายผู้ชายเพื่อบอกเจ้าเสียวผู้ชายผู้ให้ไปเลยก็เสียวด้วยของใหม่
ไปลูก กลับบ้านกลับบ้าน เดินมาทางซ้ายพี่ ไปนู่น โอ้ย เมืองมาเขาเจ้า เมืองมาเขาเจ้า ไม่ติดใจ
ว้ายบ่อยากเข้าหามันดอกบ่อยากไปหามันนะบ่อยากไปหามันนะสวยเบื่อนะสวยเบื่อมันแห้งนะบ้าเจ้าสวยเข้าไปสวยรำคาญมาเขาเจ้านะ สวยรำคาญมันนะเจ้าสวยเข้าไป
น่ะ
สวยรำคาญมันสวยไม่อยากเข้าบ้านนะสวยอยากเปลี่ยนผัว
เข้าไปเถอะลูก มันคิดถึง
ไอ้เมียจ๋า
อ๋อเสียงเสียงเสียง โอ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึงมากภาษาเข้าไปเข้าไป โอ้ยคิดถึงหลายปุ่นนะสิ่งแรกที่ต้องดม ดูคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของวุ่นวายสตอรี่นะครับแล้วก็วุ่นวายสตอรี่จะมีแจกครีมเลเวลฟรีๆด้วยจะได้ไม่พลาดนะอย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกดหรือยังกดหรือยัง
กดไปพี่น้องกดไป
<laughs> อืมอย่าลืมกดติดตามนะทุกคน